ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาอยู่ที่ร้าน Southern Coffee Lotus สาขานาจอมเทียนนะ
ค่ะ
วันนี้มาพบกับน้องเต้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ ปกติเปิดร้านกี่โมงครับ
เปิด7:30ถึง19:30ค่ะ
โอ้ <laughs> ทำไมเปิดนานจัง
<laughs> เปิดเช้าค่ะเป็นร้านกาแฟ
เปิดทุกวันหรือเปล่าครับ
เปิดทุกวันค่ะ
โอ้ ก็เบื้องต้นนะครับSouthern Coffee นี่ก็เป็น ชื่อเสียงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมีหลายสาขามากเลย
ใช่
ในไทยเราเนาะ เมืองนอกมีไหม
มี ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ๋อแต่ตามข้อมูลแล้วรู้สึกเยอะมากเลยตามห้างตามอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่
แต่แถวที่น้องน้องเต้อยู่นี่ ซอยอะไรนะครับ
ชัยพฤกษ์ค่ะสาขานาจอมเทียน
ชัยพฤกษ์ ก็ถือว่าไม่ไกลนะ
ใช่ค่ะ
ขี่รถมาแป๊บเดียวนะ ขี่รถมาแถวไอ้ ริม ทางรถไฟนี่จะง่ายกว่านะ
ใช่ค่ะมาทางรถไฟง่ายกว่า
รู้สึก อ๋อฮะ เป็นไงบ้างเดี๋ยวนี้ลูกค้าโอเคไหม
พอได้เรื่อยๆค่ะ
พอได้เรื่อยๆอยู่นะ
ใช่ค่ะมีหลายอาทิตย์มาก็ได้ลูกค้ามาก
ก็ถ้าเพื่อนๆถ้าสนใจนะครับก็แวะเข้ามา จะเห็นเด่นชัดเลยครับคือมันติดกับ โลตัสใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่มันจะเห็นเด่นชัดเลยแล้วก็ จะเห็นร้านน้องน้องเขาเด่นมาก
<laughs>
<laughs> ตอนแรกผมมารับออเดอร์ที่นี่นะครับเห็นร้านโอ้โหเด่นมากเลยเคยเห็นแต่ในห้างนะครับ
ได้ค่ะ
แต่มาแล้วก็โอเคอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้ยังไงก็พูด คุยกันคร่าวๆนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ แวะมาที่ซอยชัยพฤกษ์นะ
ใช่ค่ะซอยชัยพฤกษ์สาขานาจอมเทียนค่ะอยู่หน้าโลตัส
นาจอมเทียนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะสั่งกาแฟเย็นนะครับ
เออมานั่นนั่น
สั่งกาแฟเย็นไปให้เพื่อนกินนะครับพอดีผมก็ช่วงนี้งดอยู่
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับหน้าตากาแฟเย็นจะเป็นยังไงบ้างหามาดูกันเลยครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสั่ง กาแฟเย็นให้เพื่อนนะครับช่วงนี้ผมงดกาแฟอยู่ เดี๋ยวมาดูน้องเขาทำ กาแฟเย็นลาเต้นะครับเดี๋ยวผมจะสั่งไปให้เพื่อนนะครับ เพื่อนอยู่ประมาณ10 กิโล <laughs> ไม่รู้ไปถึงนู่นน้ำแข็งจะละลายก่อนหรือเปล่าไม่รู้ต้องลุ้นกันนะครับ แก่ๆเลยน้อง ถ้าท่านใดเข้าแวะมาก็จะเจอน้องเต้นะครับน้องเต้ทุกวันนะครับ เปิดทุกวันไหมครับน้องเต้มาทุกวันไหม
มาทุกวันค่ะถ้าหนูหยุดก็เดี๋ยวเดินมีน้องมาแทน
อ๋อ เป็นไงพี่น้องสีสันแก่มาก แก่สมอายุนะ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ที่ร้านนี้ถ้าเราสั่ง หมายถึงว่าสั่งแก๊ปสั่งอะไรเงี้ย น้องเขาจะแยกน้ำแข็งแยกอะไร กาแฟให้นะครับ
ใช่
ซึ่งบางร้านก็ไม่ได้แยก <laughs> แต่ที่นี่แยกนะ
แยกค่ะ
มีแก๊ปด้วยนะครับถ้าท่านใดสั่งแก๊ปก็มีแก๊ปด้วยมีไลน์ไหม มีไลน์แมนไหมหรือมีแต่แก๊ปนะโอเค
เอ่อ ไม่มีค่ะมีแต่แก๊ป
ถ้าไรเดอร์ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาได้นะครับ ใกล้ๆนี้ครับ พัทยาไอ้เลย มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแป๊บ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อ๋อนี่เป็น แยกแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคว้าว แจ่มเลย ก็เดี๋ยวรูปภาพเต็มๆเดี๋ยว จะขึ้นให้พี่น้องดูนะครับ โอเค
เป็นหวานปกตินะคะ
ครับ ก็พอดีช่วงนี้ลูกค้าเริ่มเข้าแล้ว
ราชดาเย็นนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวพี่สั่งไอ้นี่ด้วยครับ
ขนมปังปิ้งเหรอคะ
อะไร ใช่ครับขนมปังปิ้ง
เอาเป็นไส้อะไร
อ๋อเอาไส้สังขยาครับ
สังขยาเนาะ
ครับ
ใส่ถุงนะคะ
ใช่ครับ ไม่เฉพาะกาแฟเอ้ยไม่ใช่เฉพาะกาแฟนะครับพี่น้องมี ขนม จีบ ก็มี ปังปิ้งก็มีนะครับ ขนมปังนี่ก็มีนะครับ น้องเต้ที่โปรโมชั่น10แถม1นี้หมายถึง
อ่าสะสมแต้มค่ะซื้อ10แก้วแถม1 แก้วค่ะ
อ๋อ ถ้าสั่งแบบนั้นก็คือสั่งแบบครอบครัวนะ
มันเขียวในระบบเลย มันขึ้นมันเขียวอะแต่ว่ามันตีเข้ากล่องไม่ได้ โอเคตกใจหมดเลย ถูกต้องครับเรียกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่ถุงน่ารักมาก <laughs> โอเค แล้วเพื่อนมันจะกินไหมเนี่ยถุงน่ารักกันนะ <laughs> เออ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ น้องเต้มากๆนะครับ น้องเต้ครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่ครับครับท่านใดสนใจก็แวะเข้าไปดูแฟนเพจจรณินคนบ้านๆแล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะ ใช่
TikTok แล้วก็ YouTube จรณินคนบ้านๆนะครับ
ได้
ครับผมขอบคุณน้องเต้มากครับสวัสดีครับขอบคุณครับอ้าวครับหลังจากที่เดินทางมาประมาณ10
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
กิโล <laughs> เพื่อ
ขอชิมก่อนได้บ่ครับบ่ได้ใส่น้ำแข็งก่อนได้บ่ครับ
เอาแบบสิเลย สิแล้ว บอกน้องแบบส่งมาตามอายุเลยบอกอายุประมาณ50
โอเคครับโอเคครับเข้มข้นครับ กลมกล่อมครับ
เอาหัวใจน้ำแข็งได้บ่
อุ้ย รู้สึกว่าถ้าใส่น้ำแข็งไปมันก็สิกลายเป็นใน
โอ้
มันเย็นเนาะครับเนาะ
อ่า
กินอุ่นๆก็ดีครับเพราะว่าตอนนี้โควิดครับผม
อ่า ถ้าสนใจก็ไปซอยชัยพฤกษ์ได้บ่เด้อ
โอเคโอเคครับ
นาจอมเทียนโอ้รสชาติเป็นไงรสชาติ
ครับผม รสชาติดีครับกลมกล่อม
กลมกล่อม
หอมนุ่ม
โอ้ยกาแฟของดีเนาะ
โอเคนี่